สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธ นะคะ วันนี้ วันที่สิบห้าตุลาแล้วนะคะ ก็เดินทางมาถึงครึ่งเดือนเดือนตุลาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะวันนี้เช้านี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มแจ่มใส นะเอส เอ็น ก็ เอ่อปั่นผ้าห่มแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าจะได้ตากผ้าห่มนะคะเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย นะเพราะว่าเขาเรียกว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะ อ่าฝนไม่ตกนะ เมื่อวานนี้โอ้โห ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะจ้ะ นะตกหนักด้วยนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เหมือนทำท่าเหมือนฝนจะตกเนาะนะคะแต่ว่าตื่นเช้ามาก็ พื้นก็ไม่ค่อยแฉะนะก็แสดงว่า ฝนไม่ตกเนาะ นี่นะคะบรรยากาศค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะว้าวท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเอ้าใครเดินไปที่คอกวัวแล้วนะ เอฟ ซี นู่นนะคะไปแล้วนะคะเอ่ย ไปตามไปดูกัน ยามเช้าเช้า โอ้ นะคะ ดาดาตื่นหรือยังเนาะดาดา ดาดาตื่นหรือยัง อืม ดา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  ตื่นหรือยังดาดา โอ้ดอกไม้สวยงาม <laughs> ดาดาบอกตื่นเอ่อเติมความมั่นใจค่ะอ๋อ ก็แสดงว่าต้องแต่งหน้าโอ้ยวันนี้เราปากแดงนะเนี่ย เออเราปากแดง อ่ะเช้าเช้า วันนี้เสือเอารถมาจอดตรงนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้ปกติเสือจะจอดไว้ด้านหน้าเนาะ นะคะอืมมุมตรงนี้ก็มุมเหมาะนะคะในการจอดรถ นะ อันนี้ก็อัปเดตบ้าน YouTube เรานะคะนี่ค่ะ เสือพาไปบ้านสีเหลืองนะคะ ดาด้าก็อยู่ติดกับบ้าน นะ เสือนะคะแล้วก็อยู่คนละครึ่งกับป้าไทยบ้าน นะ เอฟ ซี เนาะนะ ยาวันก่อนก็มาตัดหญ้าให้กับเสือ นะโล่งเลยนะคะโล่งนะคะ เนี่ยตรงแผ่นนี้ก็ใช้ตัวเอ็นตัด โล่งสะอาดเลยนะคะมองไปก็ดูดีนะคะ ไปทุกคน สาธุอย่าให้ฝนตกนะคะค่ะเพราะวันนี้นะคะเมื่อวานป้าก็ เดินทางกลับมาเนาะนะคะเดินทางกลับมานะคะแล้วก็ซื้อนะกล่องแพ็คของนะคะปลาร้านะคะเพราะว่าแพ็คไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะน้ำปลาร้านะ เอฟ ซี ท่านใดที่ยัง ยังไม่ได้รับของนะคะก็คือยังไม่ได้แพ็คนะคะจ้ะเพราะว่ายังกลองหมดเมื่อวานนี้นะคะถ้ากลองไม่หมดก็คงจะ คงจะแพ็คได้เยอะนะคะจ้ะวันนี้ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจนะเดี๋ยวไปแพ็คช่วยป้านะคะจ้ะนะคะเราก็อยู่ที่นี่นะคะก็ช่วยกันนะคะช่วยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะนะร่วมด้วยช่วยกัน นะคะพวกเราทำด้วยความเต็มใจนะคะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ๊ะเวลาทำนี่เราจะได้ถ่ายคลิปไหมหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะเราไม่ได้คิดในส่วนตรงนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรนะพวกเราก็ต้องปรึกษาหารือกันก่อนนะคะว่าเออนะคะเออเขาเรียกว่าเออเรา เออพร้อมใจกันไหมนะคะจ้ะ นะคะอ่าบางท่านบอกว่าโอ้ยทำคลิปแค่แปดนาทีเนาะอะไรเงี้ยอ๋อแสดงว่าที่อยู่นี่ก็ เอ่ออยู่เพราะว่าแปดนาทีใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคะบางครั้งเอ่อสวเราอาจจะพูดเล่นกันนะพูดเล่นกันพูดเป็นเหมือนคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะถ้าพวกเราไม่อยู่ด้วยความจริงใจนะก็คงจะไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ นะคะ เราดูได้จากเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ อยู่ที่เราทำนะอยากให้ เอฟ ซี ดูที่เราทำมากกว่าเนาะนะคะจ้ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองวันที่ตกนะยาลูซี่อืมยาลูซี่ของยาชิ
ที่
ยาลูซี่ของยาชินะฮะดู ยาชิ มันแกร่นหรือเปล่า
เหมือนกัน
โอ้สาเหตุอะไรเนาะ เอฟ ซี นะทำไมย่าลูซี่ถึงเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้เอส เอ็นก็ไม่เคยปลูกนะ นะไม่เคยปลูกนะแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ นะคะเออรู้แต่ว่าถ้ามันโตก็จะได้เกี่ยวแค่นั้นแหละนะคะรู้แค่นั้น <laughs> นะคะแต่ความเจริญเติบโตนี่ไม่รู้นะคะ นะเหตุอะไรเกิดขึ้นกับย่าลูซี่
งามเท่าไหร่แล้วก็ปุ๋ยเราก็ใส่แล้ว
เออปุ๋ยก็ใส่ย่าชีบอกปุ๋ยก็ใส่ เนาะ
เป็นดินที่ หน้าดินเขาบ่อมือมันขูดออกไปหมดแล้ว
โอ้มันเป็นกับดินด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าหน้าดินเนี่ยเอามาใส่คอกวัว
หน้าดินใส่คอกวัว
ใช่แล้วก็เลยมันข้างล่างเลย
โอ้โหค่ะ
ต้องปรับดินหน่อย
นะ อ่าถ้า เอฟ ซี คิดว่าเป็นกับดินก็กดหนึ่งเนาะ นะคะเออแต่ว่าถ้าเป็นสาเหตุอื่นก็กดสอง นะแล้วก็ขอคำขอคำตอบด้วยนะคะ <laughs> ขอคำตอบในคลิปนี้ด้วยนะ เอฟ ซี นะ
ดินเราเอามาเอามาใส่คอกวัวแล้ว
อืม นะหน้าดินใส่คอกวัว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดินแค่ดินกรวดเนาะนะคะ อ่านะคะปุ๋ยก็ใส่แล้วน้ำก็มาแล้วนะ เอฟ ซี ดูนะเห็นไหม นะมันจะมีแบบอาการที่แบบว่ามันเหลืองเหลืองแกร่นแกร่นเนี่ย นี่นะคะเหลืองเหลืองแกร่นแกร่นเนาะ อ่ะนะคะถ้า ก็คงจะให้มาเกิดมาเป็นแบบว่าอะไรนะเอ่อตามเอ่อวาสนาของมันแล้วกัน นะตามวาสนาของย่าแล้วกันเนาะบุญเหลือบุญรอดเอ้ยจะได้หญ้าลูซี่กินไหม <laughs> นะก็คงจะได้กินอยู่ตรงนั้นออกแล้วนี่ นะตรงหญ้าชีน่ะขึ้นแล้วนั่น นะ
มันก็ได้กินอยู่แต่มันก็งามแล้ว
เออ อ่านะคะอาจจะไม่ได้กินเยอะเนาะเออก็ขอให้เขาเรียกว่าก็ขอให้หญ้าลูซี่ขึ้น สวยๆงามๆแล้วกัน เออนะ อ่ะ สาเหตุนะ เอฟ ซี เราไม่รู้นะเรารู้แต่ว่า ขอให้มันขึ้นมาแล้วกันเนาะ อ้าวอย่าอย่าฝนตกเด้ออย่าฝนตกนะซักผ้าห่มอยู่ โอ้ยน้ำอะไรหยดใส่หัวข่อยนี่ <laughs> มีน้ำหยดใส่หัวด้วยฝนตกหรือเปล่าปั่นผ้าห่มด้วยวันนี้ <laughs> ปั่นผ้าห่มตัวเองนะคะ <laughs> นะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีผ้าเดี๋ยวไม่มีแดดตากนะถ้าฝนตกมาเนี่ย โอ้โห ดูครึมๆแล้วก็เอ้า เมื่อกี้ยังมีแสงออกมาเริ่มมืดแล้วตอนนี้ เอาแล้วงานนี้ งานนี้เราจะได้นอนแบบไม่มีผ้าห่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ นี่นะเมื่อกี้แสงแดดยังออกตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มมืดมาแล้ว ปาดพี่น้อง อ่ะลุ้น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 ขอให้มีแดดนะวันนี้
เหลือกินด้วย
มีอะไรที่คอกวัวยาชิ อ่ะ เมื่อวานนี้เราจะสังเกตเห็นว่า แม่บุญเหลือนะคะคอยกั้นอาหารลูกนะคะ <laughs>
ป้าดาเลยทำให้ให้
คอยกั้น ป้าดาก็เลยบอกว่าให้แยกเข่งมาไว้ให้น้องบุญเหลือ โอ้น้องบุญรอดนะคะ
ไม่รอด
เออเพราะแม่บุญเหลือนี่กันหมดเลยนะ เออแม้กระทั่งลูกนะ แม้กระทั่งลูกยังห่วงย่าเลยนะเนี่ย เออเนี่ยดาดาต้องแยกมานะ นี่เอา อ่ะเป็นไงเคี้ยวตุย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 เลยเคี้ยวทั้งคืนเลยหรือเปล่านี่
กินเกลือ
หืม ฮะดูเคี้ยวดิ โอ้ เคี้ยวหญ้าหรือเคี้ยวอะไรน่ะนะตุยตุยตุยเลยนะฮะ
เขากินเกลือ
อืมกินเกลือ
เกลือคุณยูโรที่เอามาเลาะนั่น
อืม
ขาวเกลือแดงเขาก็กินแล้ว
โอ้กินได้เป็นกินได้เป็นปีเลยนะ
กินได้
ก้อนหนึ่งกว่าจะหมด <laughs> เพราะมีตั้งแปดก้อนนะ อ่ะ
ใส่ก้อน
นี่ค่ะที่เราเกี่ยวหญ้าก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ไกลนะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนก็ให้เกี่ยวหญ้านะจ้ะ อ้าวเสียงระฆังแล้วหกโมงเช้าแล้วนะคะพี่น้อง อ่ะ อืม เอ๊รู้สึกว่าเหนื่อยๆหรือเปล่าวันนี้น่ะ
แต่แม่แม่เขา กินหมดอยู่แต่ว่าลูก
อืม อ๋อลูกกินไม่หมดเนาะเนี่ย
ลูกกินไม่หมดในตะกร้า
เออเอาลูกกินไม่หมดนะแยกกัน
เหลือแต่ก้านเหลือแต่ก้าน
บรรยากาศยามเช้าที่ คอกวัวค่ะ นี่นะคะดาด้าก็เพิ่งแต่งตัวบอกว่าขอเสริมความสวยก่อน อ่า อืม เอ้าเป็นยัง เอ๊ะ บุญรอด บุญรอดคะ อ่าเพราะว่าเป็นเป็นเพศเมียนะคะ อ่าบุญรอดคะ อืมถ้าตอบได้ค่ะมีอะไรคะ ทำไมย่ากินไม่หมดคะ
กิน
อืม โอ
เขาจะเลี้ย้งอิ่มแล้วเขาก็นอน
ง่วง อ่าง่วงนะ อ่าดูสายตาแล้วน่าจะง่วงนะตอนนี้ เออ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนาทีครึ่งด้วยนะคะ
<laughs> อ่ะ นะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมแพ็คของต่อเนาะนะคะเตรียมแพ็คของต่อคิดว่าวันนี้จะหมดไหมยาชิ
คงจะหมดแหละเพราะว่ากำลัง
โอ้โหวันนี้นะดูพลังทีมฮะรอลุ้นนะคะวันนี้เราจะแพ็คปลาร้าหมดหรือเปล่านะเดี๋ยวรอนะฮะนะเมื่อวานโอ้โหกำลังแบบแพ็คมันๆอยู่เลยนะฮะกล่องหมด <laughs>
กองหมดเมื่อวาน
ก็คือ มันชะงัก เอฟ ซี มันชะงักนะคะคือเวลาเราทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยกำลังแบบมันกำลังแบบอะไรเงี้ยแต่พอกล่องหมดปุ๊บมันชะงักเลย <laughs> เออถ้าบ้านเราเรียกว่าเสียอารมณ์ <laughs> นะ นะเออนะโอเคค่ะก็ วันนี้ก็เตรียมนะแพ็คนะปลาร้าต่อเนาะนะคะจ้ะฝากไปชมคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี นะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะอย่างน้อยดูคลิปสัก ห้าถึงหก นาทีเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ